คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้ เป็นเพียงสถิติและแนวทาง ในการหาซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ จากช่องเก็งหวยลอตเตอรี่157นะครับ สำหรับคลิปนี้นะมาพบกัน นะ มาคุยกันนะครับ หลังหวยออกนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 นะครับวันที่แล้วที่ออกมาเนี่ย ข้างล่างนะออก 54 นะครับ สำหรับของช่องนะที่นำเสนอไปก็จะมีชุดที่ 1 นะ เลข 2 ตัวล่างชุดที่ 1 นะฮะ จะมี 54 นะฮะ แล้วก็ ชุด 2 ตัวล่างชุดที่ 2 นะฮะอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรที่ 2 ก็จะมี 54 เช่นเดียวกันนะฮะ ถูก 2 สูตรนะครับ แล้วก็มาเมื่อมาจับคู่3สูตรชนกันนะฮะ ก็ยังคงมี 54 อยู่นะครับ วางหลัก มี 54 อยู่ด้วยนะครับ ก็สรุปคือ ในงวดที่แล้วนะ ถ้าท่านที่จับออกไปสูตร 1 สูตร 2 แล้วก็ 3 สูตรชนกันนะ เอามานะก็จะมีถูก 54 นะครับ แต่นะมีก็แต่นิดหนึ่ง ในชุดสรุปเนี่ยผมตัด 2 ตัวนี้ นะที่เป็นหลัก 10 ออกไป มา 6 เป็นหลัก 10 นะฮะ ก็เลยทำให้ 54 นี่หลุดออกไปนะครับ ก็ ขอโทษด้วยถ้าเผื่อ ท่านที่ จับเอาชุดสรุป ไปใช้นะฮะ เพราะว่า ผมจับหลัก 10 มาวางไว้ตรงนี้เป็นหลัก 6 ก็เลย ไม่ถูกนะครับ ก็ยังไงก็ขอ ให้ติดตามต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ กรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่องเก็งหวยลอตเตอรี่157ด้วยนะครับสวัสดีครับ